สวัสดีครับพี่น้องไบเกอร์ทุกคนกลับมาเจอกับพวกเรา Duo Rider อีกครั้งนะครับ อี พี นี้พวกเราสองคนก็ยังตะลุยทำบุญกันเหมือนเดิมแต่จะเป็นที่ไหนยังไงติดตามไปกับพวกเรา Duo Rider และในการเดินทางของเราวันนี้ครับเราเลือกที่เดินทางมาทางภาคตะวันออกของประเทศไทยเริ่มต้นที่จังหวัดชลบุรีเพราะที่จังหวัดแห่งนี้มีทั้งวัดวาอารามมากมายและศาลเทพเจ้าจีนที่ใครๆเขาก็ลือกันว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆมีหรือที่พวกเราสองพี่น้อง Duo Rider จะพลาดครับผม ป่ะไปดูซิว่าสถานที่แรกที่พวกเราสองคนเดินทางไปคือที่ไหนกันแน่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อี พี นี้ Duo Rider ของเรานะครับ พามาแถวภาคตะวันออกนะครับ เราจะมาเที่ยวชลบุรีระยองกัน วันนี้เราก็อยู่ที่ศาลเจ้าแม่กวนอิมพันมือนะครับ อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ อยู่ตรงข้ามกับศาลเจ้าพ่อนาจานะครับ ที่นี่เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะครับ มีองค์เจ้าแม่กวนอิมพันมือที่องค์ใหญ่ เป็นองค์ทองเหลืองด้วย มีเทพเจ้าหลายองค์ที่ ประจำอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบสักการะกัน
และที่นี่ก็คือศาลเจ้าแม่กวนอิมพันเนตรพันกรหรือชื่อเต็มว่ามูลนิธิโลกุตธรรมประทีปที่ตั้งอยู่บริเวณอ่างศิลาตรงข้ามกับศาลเจ้าพ่อนาจาสาไทจื้ออันดับแรกเมื่อเดินทางมาถึงที่นี่นะครับก็อย่าลืมตรงเข้าไปสักการะเทพเจ้ามังกรก่อนเลยจากนั้นก็เดินเข้าไปด้านในจุดธูป แล้วเราก็ค่อยๆเดินตามสเต็ปที่ทางมูลนิธินี้จัดไว้ให้เริ่มจากการไหว้ฟ้าดิน แล้วก็เริ่มไหว้เทพองค์ต่างๆไปทีละขั้นทีละตอนตามสเต็ปที่ทางวัดได้วางไว้ให้รับรองครับไม่มีพลาดไม่มีหลง การทำแบบนี้เชื่อกันว่าจะช่วยเสริมบุญบารมีเสริมดวงชะตาราศีทำมาค้าขายดีสุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยเรียกได้ว่าเฮงเฮงเฮงปังปังปังกันไปเลยทีเดียวครับผมพี่น้องไรเดอร์ทั้งหลายที่ตรุษจีนปีนี้ไม่รู้จะไปที่ไหนแล้วก็ปักหมุดที่นี่ไว้เลยครับอยู่ใกล้ๆกรุงเทพที่อ่างศิลาแค่นี้เองครับ และไฮไลท์สำคัญของศาลเจ้าแห่งนี้ก็คือพระมหาโพธิสัตว์กวนอิมปางพันเนตรพันกรองค์ประธานภายในวิหารสีทองอร่ามทำจากทองเหลืองปิดทองทั้งองค์แผ่บารมีเมตตารอให้พวกเราเข้าไปกราบไหว้เคารพบูชาครับ หลังจากทำการกราบไหว้บูชาตามขั้นตอนของศาลเจ้าที่นี่แล้วก็อย่าเผลอเดินผ่านศาลเจ้าไฉสิงเอี๊ยะเทพเจ้าแห่งความร่ำรวย เพราะที่ศาลเจ้าแห่งนี้รับฝากดวงของพวกเราเพื่อนำมาบูชาในวันตรุษจีนของทุกปีจะได้เสริมดวงชะตาเฮงเฮงเฮงกันไปทั้งปีครับ เสร็จแล้วก็ได้ใบนี้มา ใบนี้เป็นใบเสร็จ ใบเสร็จ อันนี้เก็บไว้กับตัว อันนี้ไปห้อย และขั้นตอนของการฝากดวงก็ไม่ได้มีอะไรยากครับ แค่เข้าไปเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดของเราเอง จากนั้นก็จะได้แผ่นดวง แล้วนำมาห้อยไว้ข้างๆ เทพเจ้าไฉสิงเอี้ยะ เท่านี้บารมีของท่านเทพเจ้าไฉสิงเอี้ยะจะช่วยหนุนดวงเสริมดวงชะตาของพวกเรา เฮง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 รวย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  รับตรุษจีนกันไปเลยครับทุกคน หลังจากขอพรกันจนหนำใจแล้ว พวกเราก็ออกเดินทางกันต่อ จุดหมายต่อไปของพวกเราก็คือศาลเจ้าแม่สามมุข ที่คนในพื้นที่แถวนี้ให้การสักการะบูชา และว่าศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งที่ครับ หลังจากใช้เวลาเดินทางไม่นาน เราก็มาถึงศาลเจ้าแม่สามมุขที่อยู่ติดกับชายทะเลตรงนี้ พอมาถึงปุ๊บ ก็เจอกับพนักงานต้อนรับตัวนี้เลย เจ้าจ๋อพวกนี้เขาว่ากันว่าเป็นบริวารของเจ้าแม่สามมุข พวกมันก็จะมารวมตัวกันอยู่แถวนี้ คอยไถของกินจากนักท่องเที่ยวครับผม หลังจากยอมเสียค่าผ่านทางให้กับเจ้าจ๋อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาก็ยอมปล่อยให้พวกเราเข้ามากราบไหว้เคารพบูชาเจ้าแม่สามมุขที่ด้านใน จากที่ผมเคยได้ยินบทสัมภาษณ์ของคนดูแลที่มาว่า ด้านในนี้เคยเป็นถ้ำมาก่อน และต่อมามีหินก้อนใหญ่ถล่มมาทับปิดปากทางเข้าถ้ำ เชื่อกันว่าด้านในยังมีงูเหลือมยักษ์ตัวใหญ่ ที่ยังอาศัยและคอยปกป้องศาลเจ้าแห่งนี้ด้วยครับ ที่เขาสามมุขแห่งนี้นะครับ บอกเลยว่าผมก็ไม่เคยขึ้นมาก่อน แต่พอได้มีโอกาสมาขี่รถกินลมชมวิวชายทะเล ก็เลยได้รู้ว่าบนเขาสามมุขแห่งนี้มีวิวที่สวยเหมือนกันนะครับ
เล่นได้นะลองจับเนี่ย หัวมันเหมือนคนอื่นเขา
จะแย่งจะแย่งจะแย่ง โอ้โหเกือบไปแล้วไหมล่ะ จะขวานฟ้าเกือบจะคว้ากล้องไปถ่ายเองซะแล้ว ลิงบนนี้นะครับ บอกเลยว่านอกจากเจ้าขวานฟ้าแล้ว อย่าเผลอไปเล่นกับตัวอื่นนะ มันกัดเอาไม่รู้เลยนะ แล้วเราก็เดินทางกันต่อ แต่ดันมาเจอปัญหาเข้าจนได้
เกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้
รถแบตหมดครับแบตเสื่อม ใช้อุปกรณ์เยอะเกินครับผม
ตอนนี้เราวิ่งหาร้านแบตในชลบุรีอยู่นะครับ หลังจากไป ไหว้ศาลเจ้าแม่สามมุกมา วุ่นวายเลยครับตอนนี้
อีกแปดนาทีถึงครับ
<laughs> โอเค เราจะไปหาร้านแบตต่อครับ ทริปนี้มี story แล้ว
ฮะ
โถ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  เจ้านัทเจ้าน้องชายตัวดีของผม ดันไม่ยอมเปลี่ยนแบต ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้มันก็เคยมาบ่นกับผมว่ารถเริ่มมีอาการแบตเสื่อม สตาร์ทไม่ค่อยติด ดูกันไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ พี่น้องไบเกอร์ทั้งหลาย ก่อนออกทริป อย่าลืมตรวจสภาพรถให้พร้อมนะครับ
นิ่ม เรียบร้อยแล้ว
กลับมาลุยกันต่อกับพวกเรา Duo Rider ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อแสนที่ตั้งอยู่บริเวณชายหาดบางแสนนี่เอง ตามตำนานที่เล่าต่อกันมาว่าเจ้าแม่เขาสามมุกนั้น ท่านเสียใจที่เจ้าพ่อแสนไปผิดคำสาบานรักที่ให้ไว้ต่อกัน เจ้าแม่เขาสามมุกจึงหนีไปโดดหน้าผาตาย พอเจ้าพ่อแสนได้รู้ก็เสียใจเป็นอย่างมาก ก็จึงโดดหน้าผาและเสียชีวิตตามกันไป ผมได้ยินมาว่าเจ้าพ่อแสนมักจะดลใจให้ผู้ที่ไปเคารพสักการะช่วยฝากข้อความไปบอกกับเจ้าแม่สามมุกว่าท่านขอโทษและเสียใจกับการผิดสัญญาในครั้งนั้นครับ ไปออกลุยกันต่อครับ เป้าหมายต่อไปของพวกเราก็คือจังหวัดระยอง หลังจากขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเสียเวลาไปกับการหาร้านเปลี่ยนแบตแล้ว ก็ล่อไปครึ่งวันกว่าแล้วครับ เราก็เลยต้องเปลี่ยนแผนกันนิดหน่อย แต่จะไปที่ไหนต่อไปชมกันครับ
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
เอ่อ Coffee Wall ครับ ที่นี่เป็น ร้านกาแฟ แล้วมีร้านกาแฟอยู่บนเครื่องบิน มี หลายลำเหมือนกันนะ แต่ไอ้ลำที่เขาทำกาแฟอยู่ข้างหลังเรา ก็คนละหนึ่งร้อยบาทแล้วนะครับ แต่ไปแลกเป็นกาแฟได้หนึ่งแก้ว
ก็คือค่ากาแฟแก้วหนึ่งแหละ
เออประมาณนั้นแหละ แก้วละร้อยอ่ะ เหมือนกินสตาร์บัคอ่ะ
และระหว่างทางเราก็มาแวะพักที่ร้าน Coffee Wall ที่ตั้งอยู่บนถนนสาย สามสามหนึ่ง อำเภอสัตหีบ ที่นี่ก็เต็มไปด้วยยานพาหนะต่างๆที่ปลดระวางแล้ว มาจอดโชว์ให้ได้เข้าไปถ่ายรูปประหนึ่งเหมือนว่าที่นี่คืองานวันเด็ก มีทั้งรถยนต์เครื่องบินเรือดำน้ำ ขาดอย่างเดียวก็แค่รถถังแล้วครับ <laughs> ไป ออกเดินทางกันต่อครับ ตอนนี้เวลาก็เริ่มเย็นมากแล้ว แล้วจากจุดที่เราอยู่กว่าจะถึงจังหวัดระยองก็ใช้เวลาอีกเยอะเลยล่ะครับ เรียกว่าเสียเวลากันไปทั้งวันเลยวันนี้ เดี๋ยวไปดูกันสิว่าที่พักของเราคืนนี้จะสวยงามอลังการแค่ไหนกับพวกเรา Duo Rider โอ้ย สวรรค์ ถึงที่พักสักทีครับ บิดมาเกือบสองชั่วโมง ตัวแข็งหลังตึงไปหมดแล้วครับ โอ้ย รีวิวห้องไม่ทันแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมรีวิวให้อีกทีละกัน อ่ะ แต่ดูนี่ครับ ห้องพักที่เราพักที่นี่ ติดริมทะเลเลยครับผม ซีวิว สุดยอด เห็นแล้วหายเหนื่อยเลยครับ แต่ตอนนี้หิวข้าวแล้ว เดี๋ยวออกไปหาข้าวกินก่อนดีกว่านะครับ ไป ตัดมาอีกทีตอนนี้เราอยู่ที่โจโจ้ซีฟู้ดร้านอาหารทะเลที่มีหลายๆคนรีวิวไว้ว่าสุดยอดจริงๆเราก็เลยต้องมาลองบ้างครับ เมนูต่างๆของที่นี่ก็เป็นเมนูเกี่ยวกับอาหารทะเลสดใหม่ต้มยำหม้อเบลอนี้ดูกุ้งนี่ครับโตเบลอเลยโอ้ยทนไม่ไหวแล้วขอลุยก่อนแล้วนะ
นี่วันนี้เรามาระยองครับ แล้วก็มาเจอเพื่อนซีชาวแก๊ง
โอ้ยอย่างนี้ก็ต้องฉลองกันเต็มที่แล้วล่ะครับเดี๋ยวมาดูซิว่าเราจัดกันไปเท่าไหร่ครับ
โอ้ยร้านนี้รับหลายสิทธิ์เลยครับผม
สิทธิ์อะไรบ้าง
เอามาคนละครึ่งก็มี เราเที่ยวด้วยกันก็มาเฮ้สบายแล้วงานนี้
เดี๋ยว
แล้วพี่เขาบอกว่าใช้สองสิทธิ์รวมกันก็ได้ใช่ไหม
สองสิทธิ์รวมกันได้แต่ว่าตอนนี้เงินในแอปเหลือเจ็ดสิบเก้าบาท
กูเหลือร้อยยี่สิบ
สรุปทั้งหมดยอดเท่าไหร่
พันแปดร้อยกว่าบาท
พันแปดร้อยเออ
เออพันแปดร้อย
แล้วก็แต่เราจ่ายจริงพันหนึ่งร้อย ไอ้สองสิบก็คือ สิทธิ์
สิทธิ์ละ
สิทธิ์เที่ยวด้วยกัน ลดสี่สิบเปอร์เซ็นต์
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
กับสิทธิ์
คนละครึ่ง
อ่าคนละครึ่ง อ่าเบ็ดเสร็จลดไปประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาท
จ่ายจริงเท่าไหร่
แต่จริงพันหนึ่งร้อย
จ่ายจริงพันหนึ่งร้อย
จากพันแปดร้อย
คุณพระคุณเจ้า
ลดไปเจ็ดร้อย
แล้วถ้ามีสิทธิ์อื่นอีกก็ใช้ได้อีก
ใช้ได้อีก
ไม่ถ้าถ้าถ้าของผมเนี่ย ผมไปเช็คอินว่าผมเข้าเข้าพักที่รีสอร์ท
เข้าพักที่ เออ
ลดอีกสี่สิบเปอร์เซ็นต์
เย็ดแค่ ลดขนาดนี้คุณเจ้ากินฟรีแล้ว ขายเก่งครับขายเก่ง
โอ้ ไรเดอร์นี่ นะ นี่นี่ไม่เห็นไหมนี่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 เลยนี่ใช่ครับผมนี่เลยนี่นี่นี่ใช่กดติดตามดิ
นี่เหรอ กดติดตามให้ด้วยก็
สับตะไคร้เข้าไป
ดูวันละร้อยที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เท่าไหร่กี่วิว
นี่ สั่นกระดิ่งด้วยนะ
อ่าอ๋อถ้ากดกระดิ่งมันต้องกด
ไอ้นัทคนเดียวก็ปาไป
ใช่ครับ
กระดิ่ง
ร้อยวิว
เวลา
กระดิ่งทั้งหมดใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเวลาผมอัพอะไรอย่างเงี้ยมันจะขึ้นมาหน้าพี่
ดูเจ้านัทสิครับ พอเหล้าเข้าปากละขายเก่งขึ้นมาทันทีเลย
แต่เวลาเราดูเนี่ยเราจะกดกระดิ่งแล้วเราก็กด
ไม่กดกด
แม่
ทั้งหมด
กดดูแล้วจะไปไหนก็ไป
ยังไงพี่น้องไรเดอร์ท่านไหนที่แวะมาจังหวัดระยองแล้วก็
กดแล้วเดี๋ยวมันโชว์เลยเดี๋ยวมันจะโชว์เลยนี่
อย่าลืมแวะมาที่นี่นะครับร้านโจโจ้ซีฟู้ด
รอดูนะ อีพีหน้านะ
อร่อยเด็ดจริงๆครับ
รีวิวโจโจ้
พี่เขาบอกว่าเมื่อก่อนร้านเคยอยู่ติดริมทะเลแต่ตอนนี้ย้ายขึ้นมาแล้วนะครับลอง
ซีฟู้ด
search หาดูใน Google น่าจะหาไม่ยากครับแต่ตอนนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนครับเอ้ย โอ้ย เช้าแล้ว แม้เช้านี้มันช่างสดใสจริงๆเลยฮะพอเปิดผ้าม่านออกไปแล้วเจอทะเลแบบนี้โอ้โหสวรรค์ชัดๆเลยอ่ะ <laughs> และที่พักวิวสวยๆที่เห็นอยู่นี้ก็คือสวนวังแก้วจังหวัดระยองอยู่บนถนนเส้นแกลงกลำอำเภอแกลงห่างจากตัวเมืองระยองประมาณสามสิบแปดกิโลเมตรครับที่สถานที่แห่งนี้นอกจากจะมีบ้านพักสวยๆแล้วก็ยังมีชายหาดส่วนตัวมีลานกลางเต็นท์มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมีภูเขาเล็กๆให้เราได้ขี่รถเล่นกันหลังจากที่ผมทานเบรคฟาสต์เสร็จเรียบร้อยก็ออกมาเดินย่อยชมวิวบริเวณแถวนี้หน่อย ต้องบอกเลยว่าที่สวนวังแห่งนี้มีวิวที่สวยใช้ได้เหมือนกันนะครับ
สวัสดีครับเช้านี้เราอยู่ที่สวนวังแก้วนะครับ เช้าแล้วเรานั่งกินข้าวกันแป๊บหนึ่งแล้วเรามันเห็นมองมองออกมาเห็นมีเหมือนสะพานปลาของชาวบ้านชาวประมงแถวๆนี้นะครับแต่เรามาเดินดูกันเขาชื่อสมาคมประมงพื้นบ้านนะครับ กลุ่มวังแก้ว อ่าวละมุ
โอ้โห ที่สวนวังแก้วแห่งนี้มีครบวงจรจริงๆครับ บริเวณตรงนี้เป็นเหมือนสะพานปลาเล็กๆ ที่ชาวบ้านเขาได้รวมตัวกัน หลังจากที่เขาหาปลามาได้ก็เอามาขึ้นตรงนี้นะครับ ใครที่มาพักที่สวนวังแก้วแห่งนี้ แล้วอยากจะปิ้งย่างแล้วก็คุณป้าเขาบอกว่าเข้ามาดูตรงนี้มาสั่งกับเขาได้นะครับผม ปูสดๆ ปลาสดๆ ลองมาหาดูตรงนี้ได้ครับ
นี่ก็เป็นสะพานปลานะครับของชาวบ้านเขาเวลาเขาเอาของขึ้นมาจากเรือเขาขึ้นทางนี้กัน เป็นสะพานปลาเล็กๆ
เขาบอกไหมว่าใครเป็นคนจัดตั้ง เรายังไม่ได้คุยกับเขาใช่ไหม
ใช่
ไปเดี๋ยวเราไปถามดีกว่าว่าใครเป็นคนจัดตั้งตรงนี้ ชุมชนตรงนี้นี่เกิดขึ้นได้ไงครับ
ทีแรกเขาก็เป็น เขาอยู่กันมานานแล้วค่ะผู้เฒ่าผู้แก่เขาอยู่กันน่ะ
อืม
แต่ก่อนก็ไม่ได้มีห้องแบบนี้นะคะ
อ๋อ
ค่ะ พอดีมาช่วงหลังก็ทางบริษัทเขาก็สร้างให้เราอยู่เป็นระเบียบอะค่ะ
อ๋อก็คือที่รีสอร์ทเขาสร้างให้อ๋อ
ค่ะ ตรงนี้เขาสร้างค่ะ
อืม
แล้วก็เสียค่าบำรุงแบบอะไรชำรุดเนี่ย
<coughs>
เขาก็มาทำให้เราอยู่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อืมดีเนาะได้
มานะคะ ของที่นี่สด ๆ ค่ะ
ขอเบอร์อีกทีครับป้า
อืม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งหนึ่งเก้าห้า
หนึ่งหนึ่งเก้าห้า
สามศูนย์แปด ค่ะ
สามศูนย์แปดนะครับป้าพันธ์นะครับอย่าลืมนะใครมาสวนบางแก้วนะครับอยากมากางเต็นท์หรือว่าพักตามรีสอร์ทนะ
ค่ะ ค่ะ โทรมาสั่งล่วงหน้านะคะ
โทรมาล่วงหน้า
ของส่งได้ถึงที่ค่ะ
ปู อาหารทะเลสดสดสดทุกอย่าง
สด ๆ ค่ะ ตั้ง
มีแต่ปูหรือเปล่าอย่างเดียวเหรอ
อ่าปลาหมึกนี่คือสั่งได้ค่ะ เพราะจะไปเอาของเพื่อนที่จากเรือรอบจริง
อ๋อสั่งหน้า
ๆค่ะ
อ๋ออย่างกุ้งพวกกุ้งได้ไหมครับมีไหม
กุ้งถ้ามีที่นี่ก็ได้นะคะแต่ว่าเป็นหน้า
อืม
ๆ ไปค่ะ
อ๋อ
ถ้าเป็นตลาดก็จะเป็นกุ้งเลี้ยงนะคะ
อ่าอ๋อถ้าที่นี่เป็นกุ้งแบบมาจากทะเลเลยไม่ได้กุ้งเลี้ยง
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ของเราจริง
อ่า
ๆ จากทะเลสด
อืม
ๆ
ฮะอะไรนะ
เออเขาเป็นเหมือนวิสาหกิจชุมชนอ่ะคือเขาก่อตั้งกันขึ้นกันมาเองอะไรเงี้ยโดยที่รีสอร์ทอ่ะเขา เขาจะทำให้อะไรเงี้ย
โอ้โห สุดยอด เห็นแบบนี้แล้วพี่น้องไรเดอร์ยังจะอดใจรออะไรอยู่กันล่ะครับ รีบกด Subscribe กดกระดิ่งสิครับ ปะโถ <laughs> ขายกันดื้อๆอย่างนี้เลย แหม ก็ตอนนี้ยอด sub เราน้อยอะนะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เราหน่อยสิครับ และเช้าอันสดใสแบบนี้หลังจากอิ่มท้องแล้ว เราก็ออกมาขี่รถเล่นกัน ชมบริเวณรอบๆของสวนวังแก้วแห่งนี้ ที่นี่จากที่เราลองสังเกตดู เหมือนว่าจะมีบ้านพักหลังใหญ่ ให้สำหรับครอบครัวที่มากันเยอะๆ ได้เช่าอยู่กันเป็นหลัง ติดชายหาดแบบนี้เลยนะครับผม แล้วเราก็เห็นว่ามีพื้นที่บางส่วนที่เหมือนว่าจะปล่อยให้สามารถมาซื้อมาจับจอง และสร้างเป็นบ้านพักตากอากาศของตัวเองได้ด้วยนะครับ แต่ข้อมูลนี้บอกเลยว่าเรามั่วนะครับ เราเดาเอาเอง ปะเดี๋ยวกลับไปดูห้องพักดีกว่า ผมอยากจะอวดเหลือเกินเพราะห้องพักที่นี่แจ๋วมากครับผม อ๋อเป็นยังไงบ้างล่ะครับยามเช้าของห้องพักที่นี่ บอกเลยว่าห้องพักที่นี่แจ๋วมากครับสำหรับแปลนห้องพักซีวิวตรงนี้นะครับก็จะมีห้องนั่งเล่นด้านนอกแล้วก็มีชั้นลอยที่มีเตียงอยู่ด้านบนมีห้องนอนใหญ่ด้านในมีห้องน้ำหนึ่งห้องเป็นฝักบัวนะครับแต่วิวทีเด็ดของที่นี่ก็คือติดชายทะเลแบบนี้แหละครับใครที่ชอบทะเลชอบฟังเสียงคลื่นแล้วก็มานอนพักห้องนี้ได้ยินทั้งคืนครับ ไปะออกเดินทางกันดีกว่าครับสำหรับพี่น้องไรเดอร์ที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็บอกเลยว่าที่สวนวังแก้วแห่งนี้เป็นสถานที่อีกที่หนึ่งที่น่ามาพักผ่อนมากเลยนะครับจะมากางเต็นท์จะมาเช่าห้องพักพี่น้องไรเดอร์ครับบอกเลยถ้ามีสิทธิ์เที่ยวด้วยกันแล้วก็โอ้ยลดได้อีกเยอะเลยครับผม และตามโปรแกรมของเราในวันนี้เราก็กำลังเดินทางกลับกรุงเทพแล้วครับแต่ระหว่างทางกลับเราก็ต้องแวะทำบุญอีกเช่นเดิมส่วนเราจะไปวัดไหนติดตามไปกับพวกเรา Duo Rider
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
เราอยู่วัดน้ำตกธรรมรส
วัดน้ำตกธรรมรสก็
เป็นวัดที่ มีมาน่าจะมีมานานแล้วอยู่แถวสวนละไมอ่ะ
อืม
เขาบอกว่ามีพื้นที่ของวัดอยู่ประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อยไร่อ่ะ
อืม
แล้วก็มีประติมากรรมพวก องค์พระพุทธรูปอะไรอย่างเงี้ย เยอะมาก
เออ
อืม
โอเคเดี๋ยวไปดูกันครับ
และที่นี่ก็คือวัดน้ำตกธรรมรส ที่นี่มีหลวงพ่อธรรมรสหรือคล้ายทิติธรรมโมเป็นเจ้าอาวาส ที่นี่เป็นสถานปฏิบัติธรรมที่เงียบสงบตั้งอยู่บนพื้นที่กว่าห้าร้อยไร่ ที่วัดแห่งนี้มีรูปปั้นและสิ่งก่อสร้างต่างๆอาทิเช่นพระโพธิสัตว์ พระพุทธรูปปางพระเจ้าเปิดโลกหอระฆังปราบมารรูปปั้นพระพุทธองค์ทรงโปรดองคุลิมานต้นมคนาลีผลและอื่นๆอีกมากมายที่เกี่ยวกับเรื่องศาสนาเรียกได้ว่าถ้าจะเที่ยวให้ทั่วแล้วก็ต้องนั่งรถนะครับอย่าเดินนะครับ
ถ้าเดินนี่มีขาลาก
พี่น้องไรเดอร์ทั้งหลายที่เดินทางมายังวัดน้ำตกธรรมรสแห่งนี้นะครับเขาไม่อนุญาตให้ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเองนะครับเราต้องจอดไว้ด้านล่างแล้วก็ไปขึ้นรถที่คิวรถกระบะ ผู้ใหญ่ห้าสิบบาทเด็กขึ้นฟรีนะครับที่ด้านบนก็จะมีพระปางต่างๆให้เราขึ้นมากราบไหว้เคารพบูชาขอพรกันที่นี่ที่ด้านในก็จะมีองค์พระสารีริกธาตุให้พวกเราได้เข้าไปกราบไหว้ขอพรชมบารมีกันนะครับ และที่ยอดเขาแห่งนี้นอกจากจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว ก็ยังมีวิว สามร้อยหกสิบ องศาเห็นไปได้ทั่วทั้งวัดเลยนะครับ
วัดน้ำตกธรรมรสนะครับใครที่มาที่นี่ก็แนะนำว่าอย่าเดินนะครับเพราะฝั่งนี้ ไกลมาก พื้นที่เยอะด้วยกว้างประมาณสี่ร้อยกว่าไร่ได้นะครับผมแล้วก็ดูพื้นที่พื้นที่เนี่ย ถ้าไม่ขึ้นรถนะเดือดร้อนเลยผมบอกเลยนะเฉพาะขี่รถมอเตอร์ไซค์ก็เต็มข้อแล้วนะครับ แล้วดูเส้นทางดิ โอ้โห บอกเลย ยอมเสียห้าสิบบาทนะครับดีกว่า ขึ้นรถเถอะนะครับ ที่นี่ก็น่าน่ามาเพราะมีรูปมีรูปปั้นมีทั้งทั้งพระทั้งรูปปั้นอะไรเยอะแยะสักการะตอนนี้เรากำลังไปน้ำตกกันที่เขาว่ามีเดี๋ยวลองไปดูว่าน้ำตกเขาจะใหญ่แค่ไหนนะครับ
โอ้ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับพี่น้องไรเดอร์ทั้งหลาย ในช่วงวันตรุษจีนนี้ถ้าเกิดมีใครอยากจะตามรอยพวกเรา อยากจะออกมาทำบุญช่วงตรุษจีน เริ่มต้นจากชลบุรีแบบเราแล้วมาจบที่จังหวัดระยอง ก็อย่าลืมแวะมาที่วัดน้ำตกธรรมรสแห่งนี้ด้วยนะครับ และที่ศาลากลางน้ำแห่งนี้มีหนึ่งไฮไลท์ครับที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้มาลองกัน นั่นก็คือการลูบฆ้องใบใหญ่ให้มันเกิดเสียงดังขึ้นมา รวมทั้งขอพรไปด้วย ถ้าเกิดใครทำดังแล้วก็ อาจจะสมดังปรารถนา พรใดที่ขอไว้ อาจจะได้รับบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้ประสบความสำเร็จก็ได้นะครับ
เฮ้ยมาเว้ยมาเว้ย ขอพร
ทำอะไรครับผม
ขอพรครับขอพรเดี๋ยวดูซิว่าจะดังไหมทำดังไปแล้วอันหนึ่ง
เฮ้ย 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 ดังเว้ย เฮ้ย
เนิร์ดเนิร์ดนะดีถ้าเนิร์ดเลย
เริ่มช้าๆหนืดๆช้าๆ
อ่ะ อ่ะถ่าย ถ่ายเต้นให้เต้นดู
เรียกว่าไม่เป็นน่ะ ดูดิติดอีกแล้วอ่ะ ยังไงล่ะเนี่ยมึง
ทำไมกูไม่ดังเนี่ย
บุญน้อยหรือเปล่าเนี่ย
ในมุมมองของพวกเรา Duo Rider นะครับ การได้มาออกทริปขี่รถเที่ยวทำบุญแบบนี้ มันทำให้พวกเราได้พบกับสัจธรรมบางอย่าง ว่าปัญหาต่างๆที่กำลังเข้ามารุมล้อมพวกเราตอนนี้ ถ้าเปรียบมันแล้วเหมือนการเดินทางของชีวิตพวกเรา ที่มันต้องเจอทั้งเส้นทางที่สวยงาม และเส้นทางที่ยากลำบาก ไม่ว่ามันจะเป็นยังไง เราก็จะฝ่ามันไปให้ถึงจุดหมายของพวกเราครับ Duo Rider แล้วเจอกันใหม่ครับ